ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
อันนี้แบบของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัปปุริสธรรม7นะพระไตรปิฎกเล่มที่23ข้อที่65นะ ก็มีหลักการประมาณต้องเอา7ข้อนี้มาประมาณนะ เรียกว่าสัปปุริสธรรม7ธรรมของสัตบุรุษ ผู้ที่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องในการประมาณการกระทำให้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นนะ ก็มีธรรมัญญุตาธรรมัญญูหรือธรรมัญญุตาอันเดียวกันอ่านยูก็ได้อ่านยุตาก็ได้ ธรรมัญญุตาหรือธรรมัญญูเป็นผู้รู้ธรรม อัตถัญญูเป็นผู้รู้สาระประโยชน์อัตตัญญูเป็นผู้รู้ตน มัตตัญญูเป็นผู้รู้ประมาณ กาลัญญูเป็นผู้รู้เวลาอันควร ปริสัญญูเป็นผู้รู้หมู่คน ปุคคลปโรปรัญญูเป็นผู้รู้บุคคล นะ ปริสัญญูนี่เป็นผู้รู้หมู่คนและสิ่งแวดล้อมนะถ้าเอาให้สมบูรณ์ปริสัญญูเป็นผู้รู้หมู่คนและสิ่งแวดล้อม ส่วนปุคคลปโรปรัญญูเป็นผู้รู้บุคคลนะ อันนี้ของพระพุทธเจ้า <coughs> ทีนี้ นะลุงหมอก็ อธิบายที่7ข้อนี้ลุงหมอก็ย่อมาง่ายๆนะว่าหนึ่งเวลาเราจะทำอะไรต้องรู้ว่าหนึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ นะถ้าไม่ดีเนี่ยไม่ทำอยู่แล้วไม่ดีไม่ทำ นะเพราะงั้นหนึ่งสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีนะเราจะทำอะไรอะไรนะหนึ่งสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าไม่ดีไม่เอาเพราะนั้นต้องแยกได้ว่าดีหรือไม่ดี ทำไม่ดีนี่ไม่เอาเลยนะซึ่งอันดับแรกต้องรู้ว่าดีหรือไม่ดี นะแยกได้ว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีตัดทิ้งเลยนะถ้าดีนี่เราต้อง ภาคเพียรทำนะปรารถนาให้เกิด นะภาคเพียรทำ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะทำนะจะทำอะไรนี่ต้องสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดี สอง เรามีเรี่ยวแรงนะร่างกายมีเรี่ยวแรงนะที่จะทำ นะมีร่างกายพร้อมที่จะทำ มีเรี่ยวแรงมีสภาพร่างกายพร้อมที่จะทำ นะนี่อันที่สอง เราดูเรี่ยวแรงกำลังเราสภาพร่างกายเรามีความพร้อมที่จะทำ อันที่สาม นะเรามีกำลังใจที่จะทำนะ มีความพอใจมีกำลังใจที่จะทำ นะ อันที่สี่ เรามีปัญญาที่จะทำนะมีความรู้ความสามารถมีปัญญาที่จะทำสิ่งนั้น นะ อันที่ห้าเรามีโอกาสที่จะทำนะโอกาสเขาเอื้ออำนวยโอกาสคือองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดแหละเอื้ออำนวย โอกาสหรือองค์ประกอบต่างๆเอื้ออำนวย เนี่ยอันนี้อันที่ห้า